Come on, go sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on.
สวัสดีทุกคน พ่อดันมาติดเกมที่มีชื่อว่า Sprunki เข้า พวกเธอคงรู้จักตัวละครพวกนั้นใช่ไหมล่ะ มันดูดวิญญาณสุดๆ สนุกแบบหยุดไม่อยู่เลยจริงๆ ตอนนี้พ่ออยู่ในที่ที่ตัวละครจาก Sprunki กระจายกันอยู่ทั่วโลกเต็มไปหมด พ่อจะออกไปตามหาพวกเขาแล้วมาให้ลูกดูด้วยนะ ดูสิมีเกมของ Sprunki เยอะขนาดไหนเนี่ย พ่อถึงกับอึ้งเลย Sprunki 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 แล้วก็ยังมี Sprunki อีกเพียบ นี่ดูสิ เลื่อนไปก็เจอแต่ Sprunki เต็มไปหมดอะบ้าไปแล้วเกมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ทุกคนพ่อไปเจอ mod นี้มา สีดำปี๋เลย แถมดูน่ากลัวกว่าปกติอีก งั้นขอลองใส่เพลงเพราะๆหน่อยนะ อืม ไม่เอาดีกว่า มันเวอร์ไป สรุปคือเธอจะเลือกได้เลยว่าชอบอะไร ไม่ชอบอะไรก็ลบทิ้ง เพลงนี้ไม่เข้ากับบรรยากาศเลย โอ้โอ้มาแล้วเสียงหลอนๆเริ่มขึ้นแล้ว เจ้าพวก Sprunki นี้หลอนใช้ได้เลยนะเนี่ย จริงๆเกมนี้สนุกมากเลยนะ เธอสามารถสร้างเพลงที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน แล้วก็แชร์เพลงให้กับเพื่อนๆได้อีกด้วย เจ๋งใช่ไหมล่ะ แค่ให้เกมช่วยก็แต่งเพลงได้แล้ว เอาจริงนะพ่อจะทำให้หนู cringe ไปหน่อย ขอโทษด้วย แต่ถ้าหนูชอบความ cringe ก็กดไลค์ให้พ่อหน่อยนะ ดูสิว่านี่มี mod เยอะแค่ไหน พ่อไม่รู้ว่าทำไม แต่รู้สึกถูกชะตากับอันนี้มาก อยากกดเข้าไปดูเลย แล้วเธอล่ะ ชอบอะไรที่มันน่ากลัว มืดมืด dark dark เหมือนพ่อไหม หรือพ่อเป็นคนเดียว คอมเมนต์บอกพ่อหน่อยว่าหนูจะเลือกอะไร นี่คือตัวละครที่ ยี่สิบ แล้วนะ ตัวสุดท้าย เขาชื่อแบล็ก พ่ออยากเจอเขาในชีวิตจริงเลยล่ะ เขามาจากแนวสยองขวัญเรื่องผีเรื่องหลอน ฟังเสียงของเขาสิ หลอนหลอน เย็นเย็นชอบกล ดูพวกเขาสิ อันนี้ปกติ อันนี้มาจากแนวสยองขวัญ อันนี้เป็นรอยขีดข่วน อันนี้เก่า แล้วอันนี้คือวิญญาณสีดำ แปลกใช่ไหมล่ะ เจ้าตัวสีดำนี้มีชื่อว่าเจเว่น มาดูกันสิว่ามันมาจากไหน ทุกคนมีความสุขดี สีสันสดใสสวยงามไปหมด แต่แล้วเจ้าดำก็โผล่มา โอ้โห เล่นได้ห่วยสุดๆ ไม่มีใครชอบเลย ทุกคนตะโกนว่า เฮ้ย หยุดนะ อย่าไปไล่เตะเขาสิ เขาก็เก่งนะ แต่บางทีก็เล่นพลาด มันก็มีบ้างแหละ เฮ้ย อย่ารุนแรงสิ ใช่เขาเก่งแต่เขาต้องเรียนรู้หน่อย ใจร้ายเกินไปแล้ว พวกนั้นรุมแกล้งเตะต่อยแล้วก็ผลักเขาไปมา
I hate wind instruments.
จนเขาเกลียดดนตรีไปเลย
You're never in tempo, always out of key.
ไม่เอาน่าอย่าทำลาย เขาฟาดเครื่องดนตรีพังเละเลย น่าสงสารจริงๆ พ่อเห็นแล้วสงสารแทนเลย เขาร้องไห้ น้ำตาสีขาวไหลพราก
Separate me from my passion for the music.
เขาเคยมีความฝัน เขารักการเล่นดนตรี ดูสิ เขาโกรธแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ โอ้ไม่นะ
Not flying around!
เขาได้เสื้อคลุมสีดำ แล้วก็พลังเวทมนต์ โลกทั้งใบเปลี่ยนไปแล้วเป็นสถานที่ที่น่ากลัวสุดๆ เขาน่ากลัวมากจริงๆ จะเป็นยังไงต่อ นี่ทุกคนหนีเร็ว โอ้ไม่ ไม่นะ อะไรเนี่ย ไม่นะ โอ้ไม่ เขาชักของมีคมออกมา ดาบหรือไม่ก็มีด ไม่อย่าฆ่าเขา ทุกคนเอาเป็นว่าพ่อไม่ดูต่อดีกว่า มันหนักเกินไป พ่อสงสารแบล็กมากนะ เพราะว่าสิ่งที่พวกนั้นทำกับเขา แต่การแก้แค้นมันก็ไม่ถูกเหมือนกันน่ะพ่อเองก็บอกไม่ได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่ทุกอย่างควรแก้ไขด้วยวิธีอื่น มันไปต่อแบบนี้ไม่ได้หรอก เอาละงั้นเรามาออกตามหาสปรังกี้กันเถอะ พ่อหวังว่าจะเจอทุกตัวโดยเฉพาะแบล็ก เราจะรวมพวกเขาให้ได้ เพื่อให้ลืมเรื่องทะเลาะกัน แล้วช่วยกันอยู่อย่างด้วยกันอย่างสงบสุข บางทีพวกเขาอาจจะสร้างดนตรีที่เจ๋งที่สุดก็ได้นะ ทั้งตัวสีดำและตัวสว่าง เราจะใช้โดรนค้นหาสปรังกี้กัน เพราะว่าพวกเขาอยู่ในที่ที่มนุษย์ไปไม่ถึง เอาละโดรนขึ้นฟ้าแล้วพวกเรามาเฝ้าดูต่อกันเลย โหพ่อโชคดีมากที่ขึ้นบินได้ทันน่ะดูสิ มีรถไฟวิ่งผ่านไปลื่นปลื้ดบนสะพานเลย นั่นไงพ่ออยู่ใต้สะพานพอดี ลองไล่ตามมันไปดูดีกว่า เออพ่อบินด้วยความเร็วสูงสุดแล้วอะไม่ไหว มันหนีไปแล้ว น่าเสียดายแต่โดรนพ่อมันเร็วไม่พอจริงๆเอาเถอะพ่อมีอีกลำเดี๋ยวค่อยจัดแข่งกันวันหลัง ตอนนี้เราต้องหาสปรังกี้ไม่ใช่รถไฟ แต่เมื่อกี้ก็มันดีนะ เรากำลังบินเลียบแม่น้ำนี้อยู่ ทำไมต้องแม่น้ำ เพราะว่านี่แหละคือความลับที่สปรังกี้อาศัยอยู่ อย่างที่พ่อบอกมนุษย์เข้าไปใกล้ไม่ได้หรอก มาดูเหตุผลกันนี่ไงแม่น้ำ เห็นสะพานข้างหน้านี้ไหม เดี๋ยวพ่อจะบินเข้าไปใกล้ๆดู เห็นหรือเปล่า นี่ไม่ใช่สะพานธรรมดาที่จะเดินข้ามได้นะ เดินเล่นบนสะพานนี้ไม่ได้หรอก ดูสิ ข้างบนก็ยังมีน้ำด้วย เคยเห็นแบบนี้ไหม แม่น้ำซ้อนแม่น้ำ เม้นบอกพ่อหน่อยถ้าเคยเห็นของแบบนี้ แล้วมันมีอยู่จริงไหมเนี่ย แล้วทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ อ๋อ มีคนปั่นจักรยานผ่านไป โอเค เหมือนจะมีทางเดินอยู่ เจ๋งดี ตอนนี้พ่อจะบินเลียบแม่น้ำต่อ ดูสิ ทางซ้ายมีสนามเด็กเล่นด้วย น่าสนใจดี เหมือนจะมีคนว่ายน้ำอยู่ ตัวขาวๆ สวยๆ นั่นมันหงส์ สงสัยจังว่าถ้าพ่อบินเข้าไปใกล้ๆมันจะตกใจหรือเปล่า แต่บินต่ำมากไม่ได้ เดี๋ยวตกน้ำไม่สนุกแน่ โดรนพ่อจมแน่นอน พ่อเคยทำหายไปแล้วลำนึงเพราะว่าตกน้ำนี่แหละ โอ้หงไม่กลัวเลยว่ายเข้ามาหาพ่อเฉยเลยไม่สนใจพ่อเลยสักนิดเอาเธอไม่เสียเวลากับเธอดีกว่าเป็ดเฮ้ยดูพวกเป็ดกำลังหนีสิดูขาพวกมันสิตีปั่นน้ำอย่างไวใช่เลยเป็ดกลัวเสียงโดรนแล้วอะไรสีดำๆใต้สะพานนั่นน่ะจอเล็กมองไม่ชัดเลยขอพ่อบินเข้าไปใกล้ๆ อืมที่แท้ก็หญ้านี่เองโอเคพ่อจะบินไปทางสนามเด็กเล่นแต่สนามนี้แปลกนะเป็นสนามของสปรังกี้เท่านั้นเข้าไปยากมากมีกำแพงล้อมรอบหมดทุกอย่างปิดสนิทดูสิไม่มีคนเลยสักคนน่ะสปรังกี้เขาไล่ทุกคนออกหมดแล้วตัวเองก็ไม่อยู่ด้วยสงสัยไปซ่อนที่ไหนสักแห่งงั้นเรามาหาต่อกันเถอะโหสไลเดอร์นั่นเจ๋งมากพ่ออยากเล่นจังเลยดูน่าสนุกสุดๆจะต้องสไลด์ลงมาวู้อย่างนี้แน่นอนสปรังกี้ออกมาเถอะหรือว่าพวกเขากลัวเสียงโดรนพ่อก็ใช่นะสิเสียงมันดังจะตายได้ยินตั้งแต่ไกลบ้านอะไรเนี่ยเฮ้ยดูสิพ่อเห็นเจ้าดำอ่ะเห็นกันหรือเปล่ามันอยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะตรงช่องนี้มันอยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะแบล็กโผล่มาให้เห็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวพ่อบินอ้อมไปดูอีกด้านหนึ่งแบล็กอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะเขาเป็นหนึ่งในพวกนั้นแน่ตรงรูนั่นแหละมีอะไรขยับอยู่นั่นไงสีดำเห็นไหมมีสีดำวิ่งไปวิ่งมาแน่นอนต้องเป็นเจ้าสปรังกี้สีดำนั่นแหละเดี๋ยวพ่อจะลองบินต่ำลองไปจับมาให้ได้ แกซ่อนอยู่ไหนนะฮะต้องอยู่แถวนี้แน่ๆฮะ อะไรกันน่ะ ไม่มีแล้วเหรอ เป็นไปได้ไง หรือมันหนีไปแล้วเหรอหรือมันลื่นลงสไลเดอร์ไปแล้วเหรอ ทุกคนพ่อไม่ได้ตาฝาดไปแน่นอนหนูเองก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมแบล็กอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะแล้วก็ต้องมีสปรังกี้ตัวอื่นๆซ่อนอยู่ที่นี่ด้วยไม่ใช่มีแค่ตัวดำหรอกพ่อจะต้องหาให้เจอให้ได้ถ้าเห็นเขาเมื่อไหร่เม้นบอกพ่อทันทีเลยว่าเห็นแล้วอยู่ตรงนั้นตรงนี้กำลังทำแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นพวกมันแค่ซ่อนตัวอยู่เท่านั้นเอง นั่นไงเจอแล้วอ่ะแบล็กโผล่มาอีกครั้งเขาจ้องมาที่พ่อเต็มๆอ่ะจ้องมาที่พ่อสิว้า ทำเอาพ่อตกใจสุดๆอ่ะอยู่ดีๆก็กระโดดใส่โดรนเฉยเลยทำไงดี เฮ้ย จอดำสนิทเลยเขาพุ่งใส่โดรนจนร่วงลงพื้นเลยกล้องเองก็ดับสนิทแล้วด้วย งั้นพ่อคงต้องไปที่นั่นเองแล้วล่ะ ได้ยินไหมมีรถไฟเพิ่งวิ่งผ่านบนสะพานไปคนที่ติดตามพ่อมานานคงรู้ดีว่าพ่อทำโดรนหายไปกี่ลำแล้วบอกเลยว่าเยอะมาก เม้นบอกพ่อหน่อยนะว่าหนูคิดว่าพ่อทำโดรนหายไปกี่ลำแล้วใครตอบถูกพ่อจะกดไลค์ให้เม้นนั้นแล้วพ่อจะเขียนตอบว่าสุดยอดเลยเก่งมากตอบถูกเป๊ะหรืออาจจะดีกว่านั้นพ่อจะส่งของจากร้าน merch ของพ่อให้ด้วยใช่แล้ว merch ของ Anglikosik ของเราเองเลยอยากได้อะไรก็บอกกันได้เลยเม้นมาว่าอยากเห็นอะไรใน merch หรืออยากซื้ออะไรหรือถ้าอยากให้พ่อแจกอะไรก็บอกกันมาได้เอาละตอนนี้พ่อจะทำยังไงต่อดีต้องหาทางไปตรงสะพานนั่นให้ได้ก่อนแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งที่สนามเด็กเล่นตรงนั้นแหละที่โดรนพ่อร่วง พ่อว่าไปคนเดียวคงลำบากแน่อาจต้องขอให้หนูแองเจลิน่ามาช่วยแต่ตอนนี้หนูยังอยู่โรงเรียนอยู่ส่วนตัวพ่อออกมาตามหาสปรังกี้อยู่เนี่ยเธอก็อยากมาด้วยนะพ่อเดาว่าพวกหนูคงไม่ติดใจอะไรถ้าจะมาวิ่งไล่หาพวกสปรังกี้กับพ่อใช่ไหมมันคงสนุกน่าดูเลยถ้าออกตามหาพวกสปรังกี้กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆต้องสุดยอดมากแน่ๆพ่อกำลังเข้าใกล้สะพานที่มีแม่น้ำไหลผ่านแม่น้ำอยู่ข้างล่างและก็ข้างบนยังมีแม่น้ำอีกเส้นหนึ่งพ่อเคยให้ดูตอนใช้โดรนบินสำรวจไปเมื่อกี้แล้วนะตอนนี้พ่อเจอทางขึ้นแบบนึงดูเหมือนคนจะใช้ทางนี้บ่อยมันก็เลยดูเก่าและชำรุดไปเยอะ ขึ้นมาได้แล้ว แต่ปัญหาคือ พ่อต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ข้างหน้าเป็นแม่น้ำ พ่อเห็นสนามเด็กเล่นของสปรังกี้อยู่ตรงนู้นน่ะอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่สนามเด็กเล่นอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะเห็นหรือเปล่ามีรถไฟวิ่งผ่านสะพานอยู่อีกฝั่งนู้นด้วยนั่นก็เป็นหงที่พ่อถ่ายคลิปไว้เมื่อกี้โอ้ แบล็กสปรังกี้อยู่ที่นี่ด้วย เขาไปไหนแล้วทุกคนเห็นหรือเปล่าแล้วพ่อจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไงดูสิ มองลงไปก็ยังไม่เห็นแม้แต่ก้นแม่น้ำเลยแถมน้ำยังเย็นมากพ่อว่ายน้ำไม่ไหวหรอกในระหว่างที่พ่อกำลังหาทางข้ามอยู่นี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Anglikosik ของเรากันด้วยนะครับ งั้น เอาละพ่อตัดสินใจโทรหาเพื่อนแล้วเพื่อนน่าจะมาแล้วเอาเรือมาด้วย พ่อจะใช้เรือล่องไปอีกฝั่งหนึ่งไปถึงสนามเด็กเล่นแล้วก็จัดการพวกสปรังกี้ที่ทำโดรนพ่อพังให้ได้เลย หวัดดีเพื่อนช่วยพ่อหน่อยได้หรือเปล่าใช่ต้องใช้เรือของเธอ เดี๋ยวโทรกลับนะพวกสปรังกี้พ่อจำชื่อพวกเธอไม่หมดหรอกนะนี่โดรนของพ่ออย่างน้อยขอคืนมาได้หรือเปล่าอ๋อไม่ต้องโยนมาเลยเผลอๆพังหรือหล่นน้ำอีกแต่เก็บไว้ตรงนั้นก็พอเฮ้ยพวกเธอ คืนโดรนของพ่อมาเถอะพูดได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วร้องเพลงได้ไหมร้องได้นะใช่ไหม อ๋อ พวกเธอเริ่มร้องเพลงแล้ว โอ้ยมีตัวหนึ่งร้องห่วยสุดๆเลยเจ้าแบล็ก เหมือนที่เราเห็นตั้งแต่แรกเลยดูสิมันทะเลาะกันแล้วอ่ะ พวกมันโยนโดรนพ่อทิ้งไปแล้วอ่ะ เฮ้ยพวกเธอรอด้วยจะวิ่งไปไหนเนี่ย พวกมันหนีกันไปหมดเลย โอ้ไม่พ่อต้องไปไล่ตามเอาโดรนคืนมาให้ได้นั่นไงพวกมันซ่อนตัวอยู่ตรงนู้นแล้วโดรนพ่อโดนโยนทิ้งไปทางนั้นน่ะ เดี๋ยวนะถ้าพวกมันโยนข้ามแม่น้ำไปจริงๆแล้วก็ดูนี่นี่คือที่ที่พ่ออยู่นี่คือฝั่งแม่น้ำ พ่อต้องลงไปที่นั่นโอ้พระเจ้านึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าโดนโยนลงมาแบบนี้สูงขนาดนี้เลยนะ โดรนพ่อคงพังยับแน่ เฮ้ยรับประกันคงไม่ได้แล้วล่ะ พ่อคงต้องเก็บเงินซื้อใหม่ไม่มีโดรนแล้วพ่ออยู่ไม่ได้จริงๆอะ ทุกคนขอบคุณที่พวกหนูดูคลิปนี้นะแองเจลิน่ากับพ่อรักหนูมากเลยถ้าอยากดูคลิปต่อไปกดติดตามช่องและกดไลค์ให้พ่อด้วยนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่เร็วๆนี้ ธารน้ำแข็งทั่วโลกกำลังละลายอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าดวงอาทิตย์จะหายไปแล้ว นักวิทยาศาสตร์กำลังส่งสัญญาณเตือนภัย ความผิดปกติของสภาพอากาศตอนนี้ถึงจุดวิกฤตแล้ว สาเหตุของเรื่องพวกนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ แต่เหล่านักวิจัยก็ยังคงทำงานต่อไป พยายามหาวิธีหยุดเหตุการณ์ทำลายล้างนี้ให้ได้
ทำไมสปังกี้ถึงแห่กันมาเยอะจังเลยอ่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย ต้องตามเข้าไปแล้วล่ะ
หนูเห็นอะไรล่ะแองเจลิน่า
พ่อคะดูนี่สิ
นั่นอะไร เออ เออ นั่นมันอะไรแองเจลิน่า
หมายความว่าไงสปังกี้ไงพ่อ
และทำไมพวกเขาถึงมาอยู่บนสะพานของเราอะ
ไม่รู้เหมือนกันไปดูกันเถอะนะ
ไม่ดีกว่าพ่อว่านั่งดูอยู่ตรงนี้ปลอดภัยกว่าพวกมันดูแปลกๆเหมือนโดนสะกดจิตหรือเป็นซอมบี้เลย
นั่นมันคืออะไรเดอะซันอย่างนั้นเหรอ
คุณดวงอาทิตย์นั่นใครดวงอาทิตย์ที่อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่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 พ่อคะดูสิ
ฮะน้ำเย็นแข็งเลยพวกมันจะทำอะไร
เหมือนพระอาทิตย์กำลังสะกดจิตเจ้าสปังกี้อยู่เลยอะ
ใช่ ดวงอาทิตย์นี่แอบร้ายกาจนะ พ่อดูข่าวมาเขาบอกว่าดวงอาทิตย์เหมือนจะหายไปเลย แต่ว่ามันก็ยังอยู่ที่นี่แล้วธารน้ำแข็งก็กำลังจะละลายพ่อไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ไม่นะเดอะซันเธออย่าทำแบบนั้นนะไม่อะ
น่ากลัวชะมัด ดูสิดวงอาทิตย์โกรธเขาแล้วอะ
ทำไมคุณพระอาทิตย์เขาทำแบบนั้นล่ะคะพ่อ
นั่นสิเขาละลายไปเลยไหมดวงอาทิตย์ส่องใส่เขา นั่นอะไรเขาหายไปเลย หายวับไปกับตาเลย
พ่อถ้าเราสังเกตดีๆเจ้าพวกนั้นคือเด็กทารกนะ
เด็กเหรอพ่อไม่รู้เลยแองเจลิน่าพ่อไม่เข้าใจสปรังกี้เลยสักนิดนั่นตัวน้ำเงินชื่ออะไรนะ
นั่นคือสกายทำไมพวกเขากระโดดลงไปในน้ำล่ะ
นี่ทุกคนมีสปรังกี้ตัวโปรดกันไหมเขียนชื่อตัวโปรดของหนูในคอมเมนต์เลยเช่นตัวที่หนึ่งพ่อชอบตัวนี้ตัวที่สองตัวนั้นน่ารักและตัวที่สามหรือตัวอื่นก็ได้
พ่อคะหนูชอบทูเนอร์มากเลยเขาน่ารักสุดๆไปเลยนะ
แล้วตัวไหนคือทันเนอร์ล่ะ
ที่ใส่หมวกสีน้ำตาลน่ะ
อ๋อตัวที่ใส่หมวกทรงกรวยนั่นใช่ไหมพ่อเห็นแล้วหล่อจริงๆ
ทำไมถึงไม่ยอมโผล่จากน้ำสักทีให้เป็นห่วงจังเลยอะ
พ่อไม่รู้น้ำเย็นจัดเลยตอนนี้เป็นฤดูหนาว
วันนี้เรียจะกระโดดแล้วอ่ะ
เธอเป็นสีเขียวสวยมากกระโดดลงน้ำไปแล้วอ่ะ โอ้พระเจ้าทำไมพวกเธอถึงได้ทำแบบนี้ทุกคนเข้าใจกันหรือเปล่าอ่ะทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่แล้วทำไมถึงต้องกระโดดลงน้ำด้วย
โอ้ไม่โจนาเขาเขาจมน้ำหรือเปล่า
งั้นก็ปล่อยให้เขากระโดดลงเถอะลูก
ไม่
ลูกจะไปไหนเนี่ย แองเจลิน่า
ไม่
จะไปไหนเนี่ย
หนูจะไปช่วยเขา
รีบแต่งตัวนะหนาวจนตัวสั่นแล้ว
มันไม่ทันแล้วนะพ่อ พ่อคะ
เร็วเข้าลูก แต่ระวังอย่าเข้าใกล้ดวงอาทิตย์นะลูก
พ่อคะพ่อถ่วงเวลาคุณพระอาทิตย์ได้ทีนะ
โอเคตอนนี้ทันเนอร์ยังไม่ได้โดด
นี่อย่านะอย่ากระโดดเชียวนะฉันรักเธอ
หยุด หยุดนะทันเนอร์ เฮ้ยดวงอาทิตย์ดูนี่รับไปซะ
ไม่นะพ่อมันโกรธแล้วอ่ะ
เฮ้ยดวงอาทิตย์มาไล่จับพ่อสิ
โชนะมานี่เราเข้า
จะทำไงต่อดวงอาทิตย์ ทำไมเอาแต่จ้องล่ะมาสิมาไล่จับพ่อสิถ้าพ่อขับรถหนีเธอจะตามทันหรือเปล่า
โชน่าเธอคือตัวโปรดของฉันนะกลับมานี่เร็ว นั่นฉันเหรอ ใช่นี่เธอไง ไม่นะโชน่าไม่ เฮ้ยเธอไม่ใช่ทารกแล้วเธอโตแล้วนี่นะฉันโตแล้วตัวหนาวจังถ้าอย่างงั้นก็ขึ้นมาเถอะนะเร็ว
เฮ้ยดวงอาทิตย์พ่อไม่กลัวแกหรอกพ่ออยากรู้ว่าทำไมแกถึงดันสปรังกี้ทั้งหมดลงไปในน้ำเย็นๆนี่
พวกเด็กนั่นมันบ้าเกินไปฉันเลยดันพวกมันลงน้ำให้มันได้กลายเป็นสปรังกี้โตๆซะ
สปรังกี้โตหมายความว่าไงพวกมันเป็นใครพูดอะไรของแกเนี่ย
เป็นสปรังกี้ตัวโตที่ไม่กวนเหมือนพวกเด็กนั่น
แต่แกทำพวกมันจมน้ำอ่ะตอนนี้ฤดูหนาวแล้วน้ำก็เย็นมากด้วย
พวกมันไม่จมน้ำหรอกแค่ติดอยู่ที่ไหนสักแห่งต้องช่วยดึงออกมาเท่านั้นฉันไม่ได้อยากทำร้ายใคร
งั้นก็โล่งใจหน่อยนะดีจริงๆงั้นพวกเราก็ไปช่วยพวกมันกันเถอะ
ใช่ช่วยฉันด้วยนะมนุษย์
โอเคพ่อชื่อว่าพ่อไรมิกนะ พวกเรารีบไปกันเถอะ
ดีเลยพ่อไรมิก
เฮ้ยเธอโอเคแล้วใช่ไหมจูน่า
ใช่ฉันโอเคแล้วขอบคุณนะ
แล้วทำไมผู้สปังกี้แล้วก็เธอกลายเป็นทารกไปได้
นั่นเป็นฝีมือชั่วร้ายของเจ้าแบล็ก มันใส่ยาพิษในเค้กที่เรากิน ว้าว
โอ้ดีจังเลยน่ากินจังเลย
ได้แล้วกินกันเลย
โอ้ฉันชอบจังเลยล่ะ มากินกันเถอะเร็วเข้า
พอเรากินเข้าไปเราก็กลายเป็นทารกอะนะ เราเป็นทารกแล้วเราก็ไม่สามารถทำอะไรเองได้เลย
แบล็กผู้ชั่วร้าย
เราเสียงดังมากก็เลยทำให้คุณพระอาทิตย์โกรธแล้วเขาก็เลยพาเราไปที่ทะเลสาบเพื่อล้างคำสาปแล้วก็ยาพิษนั้นน่ะนะ มันอาจจะดูโหดร้ายแต่ว่าเขาจริงๆแล้วช่วยเราอยู่นะ จริงๆนะเองเจลีน่าเธอเชื่อฉันสิเขาไม่ได้ทำร้ายเราหรอกจริงนะ
แล้วสปังกี้ตัวอื่นๆล่ะไม่เห็นจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำเลยเขาหายไปไหนอ่ะ
เรื่องนั้นฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันเออมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยแล้วคุณพ่อที่หายไปไหนอ่ะ
คุณพ่อที่เขาไล่ตามพ่อไปอ่ะนะพ่อ คุณคุณพ่อที่ก็มาเฮ้ยพ่อ ไปกันเถอะโทน่า